อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ DAONUEA Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มาพบกับ สิบ อันดับกล้องโพลารอยด์ที่ถ่ายรูปสวยพกพาง่าย ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้จะมีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจแล้วก็ยังน่าใช้อยู่ จะมีตัวไหนบ้างครับ ไปชมกันครับ กล้องโพลารอยด์หรือกล้อง instant เป็นกล้องถ่ายรูปที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันเป็นอย่างมากเนื่องด้วยความสะดวกในการถ่ายภาพที่ง่าย สามารถพกพาไปได้ทุกที่ ซึ่งเสน่ห์ของกล้องโพลารอยด์คือการเก็บภาพและสามารถได้ภาพจากฟิล์มโดยใช้เวลาไม่กี่นาที โดยที่ไม่ต้องล้างรูปให้เสียเวลา ซึ่งทำให้ภาพที่ออกมาไม่สามารถถ่ายซ้ำได้ ยิ่งทำให้ภาพที่ได้นั้นเป็นภาพที่มีคุณค่าทางจิตใจ และเก็บความทรงจำได้แบบไม่ลืมแน่นอน และก็แน่นอนครับ วันนี้ผมได้รวบรวม สิบ อันดับกล้องโพลารอยด์ในปี สองพันยี่สิบสาม ถ่ายรูปสวยมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน จะมีรุ่นไหนบ้างไปดูกันครับ เริ่มจากตัวที่ สิบ เลยครับ Fujifilm Mini สิบเอ็ด Instant Camera เป็นกล้องที่มีความสามารถพิเศษในการถ่ายภาพแม้มีแสงน้อยที่มีการพัฒนาต่อมาจากกล้อง Instant รุ่นเก่าๆ มาพร้อมกับรูปทรงดีไซน์ที่สวยมีสีพาสเทลและมีสีให้เลือกหลายสี เหมาะกับสายฟุ้งฟิ้งจับถนัดมือมาพร้อมกับการออกแบบปุ่มชัตเตอร์เรืองแสงแปลกใหม่ไม่เหมือนใครครับอีกทั้งยังมีฟังก์ชันเสริมอย่าง Selfie Mode สำหรับการถ่ายภาพระยะใกล้ พร้อมทั้งมีแฟลชในตัว และมีการออกแบบให้สามารถใช้งานได้ไม่ยุ่งยาก โดยที่สามารถใส่ได้สูงสุด สิบ แผ่น และรอภาพเพียงแค่ เก้าสิบ วินาทีเท่านั้น สำหรับฟังก์ชันที่สำคัญของรุ่นนี้คือฟังก์ชัน Automatic Exposure ที่ควบคุมรูรับแสงอัตโนมัติ ภาพที่ออกมามีความสว่าง และแสงเข้าถึงได้อย่างแน่นอนครับ สำหรับใครที่กำลังมองหากล้อง instant ขนาดมินิที่มีดีไซน์สวยที่พร้อมจะเป็นได้ทั้งกล้องและอุปกรณ์ prop สวยๆในการพกติดตัวไปได้ทุกที่ด้วยน้ำหนักเบาเพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบสาม กรัมใช้งานง่ายด้วยถ่านขนาด เอ เอ จำนวน สอง ก้อน พร้อมทั้งราคาที่สามารถเอื้อมถึงได้ง่าย ต้องเริ่มที่รุ่นนี้เลยครับ โดยมีราคาค่าตัวประมาณ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ถัดมาตัวที่ เก้า เลยครับ กล้อง Fujifilm Instax Mini สี่สิบ Instant Camera เป็นกล้องที่มาพร้อมกับรูปทรงดีไซน์สุดคลาสสิกไม่เหมือนใคร จุดเด่นสำหรับรุ่นนี้คือความเร็วในการกดชัตเตอร์ และยังสามารถปรับแต่งได้อีกทั้งยังมีแฟลชในตัว โดยที่สามารถถ่ายภาพออกมาให้มีภาพที่สวยขึ้น ภาพรายละเอียดที่ครบถ้วน เลนส์ยังสามารถถ่ายภาพเซลฟี่ได้โดยเฉพาะ นอกจากนี้ยังสามารถใส่ได้สูงสุดถึง สิบ แผ่นและด้วยดีไซน์การออกแบบที่มีขนาดพกพาได้ง่ายสะดวก สามารถเซตสถานะของฟิล์มได้และยังมีกระจกสำหรับมองภาพในการถ่ายเซลฟี่ รองรับการใช้งานเลนส์ หกสิบ มิลลิเมตร นอกจากนี้ยังสามารถปรับแสงให้อัตโนมัติในการถ่ายภาพในที่แสงน้อย สำหรับใครที่ต้องการกล้องที่ใช้งานง่ายและชื่นชอบในดีไซน์คลาสสิก สไตล์เรโทร หรือต้องการใช้งานถ่ายภาพ close up จับถนัดมือ แล้วก็มีน้ำหนักเบา หรือจะใช้งานที่เป็น prop ก็สามารถทำได้ครับ โดยราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ สาม พันสองร้อยเก้าสิบ บาท ตัวที่ แปด กล้อง Instant Fujifilm Instax Square เอส คิว หนึ่ง เป็นกล้องที่มีดีไซน์สุดล้ำกับรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสของกล้อง Instax Square ที่มาพร้อมกับฟีเจอร์พิเศษอย่าง Automatic Exposure ในการควบคุมแสงอัตโนมัติทำให้ภาพที่ออกมานั้นมีแสงที่สวยและคมชัดแม้แต่ในที่แสงมืดก็ไม่เป็นปัญหาครับ รวมไปถึงการใช้งานแบบเซลฟี่ที่สะดวกเพราะสามารถเก็บภาพได้ในระยะไกลตั้งแต่ สามสิบ ถึง ห้าสิบ เซนติเมตร และด้วยการออกแบบฟิล์มขนาด หนึ่งต่อหนึ่ง ที่จะทำให้เก็บภาพมุมกว้างได้ดี เก็บภาพได้กว้างขึ้น มาพร้อมกับการใช้งานที่ง่ายแล้วก็สะดวกสำหรับใครที่กำลังมองหากล้อง Instant ที่มีสีสันสดใสขนาดกระทัดรัดพร้อมทั้งสามารถพกพาไปได้ทุกที่ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สามารถตอบโจทย์และก็น่าสนใจมากเลยทีเดียวครับ โดยกล้องตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ตัวที่ เจ็ด กล้อง Instant Fujifilm Instax Wide สามศูนย์ศูนย์ สำหรับกล้อง Instant Fujifilm Instax Wide สามศูนย์ศูนย์ Instant Camera ตัวนี้นั้นที่มาพร้อมกับฟีเจอร์เด่นสำหรับสายปาร์ตี้ โดยสามารถปรับหมุนซูมโฟกัสได้ มาพร้อมกับปุ่มที่สามารถควบคุมการกดใช้งานแฟลชที่แม้แต่มีแสงน้อยก็ยังได้ภาพที่สวยและก็คมชัด อีกทั้งมาด้วยขนาดฟิล์มที่ใหญ่กว่าไซส์มินิและด้วยหน้าจอแบบ แอล ซี ดี ที่จะช่วยบอกค่าและสถานะต่างๆในการใช้งาน สะดวกใช้งานง่ายไม่ซับซ้อน นอกจากนี้ยังมีการใช้งานเลนส์มาโครที่สามารถถ่ายภาพได้ใกล้เพียงแค่ สี่สิบ เซนติเมตรเท่านั้น ที่จะช่วยขยายขอบเขตในการถ่ายภาพนั่นเองครับ โดยกล้องตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทตัวที่ หก กล้อง Instant Fujifilm Mini LiPlay สำหรับรุ่น Fujifilm Mini LiPlay ซึ่ง LiPlay ย่อมาจาก Live Life and Play มีคอนเซปต์มาเพื่อตอบโจทย์การใช้งาน เน้นการพกพาได้อย่างสะดวก สามารถพกพาไปได้ทุกที่ ที่สำคัญบอกเลยว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับการใช้งานการถ่ายภาพที่จะบันทึกผ่านเซ็นเซอร์ออกมาเป็นไฟล์ ซีมอส หนึ่งต่อห้า นิ้ว ซึ่งให้ความละเอียดได้ถึง ห้า ล้านพิกเซล โดยสามารถดูภาพผ่านทางสมาร์ทโฟน และยังสามารถปรับแต่งรูปได้อีกด้วย ในการใส่ฟิลเตอร์ หรือเฟรมที่มาพร้อมกับกล้อง ความสามารถของรุ่นนี้ที่คุ้มค่าคือสามารถบันทึกเสียงได้ในตัวที่เป็นรูปแบบของ คิว อาร์ Code รวมไปถึงการปริ้นภาพจากมือถือผ่านลงฟิล์มได้อีกด้วยครับ แล้วก็มาพร้อมโหมด Live View ที่สามารถดูองค์ประกอบของภาพโดยรวมก่อนถ่ายได้ปริ้นภาพจากมือถือลงฟิล์มได้อีกด้วย สำหรับใครที่ต้องการมองหากล้องโพลารอยด์ที่มีดีไซน์สวยน้ำหนักเบาสำหรับใช้งานพกพารุ่นนี้ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวครับ โดยราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ ห้าพั พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ตัวที่ ห้า กล้อง Polaroid Go Instant Camera สำหรับสายมินิต้องไม่พลาดรุ่นกล้อง Polaroid Go Instant Camera ที่มีขนาดกระทัดรัดและมีขนาดเล็กมากที่สุดสำหรับกล้อง Instant มาพร้อมขนาดที่เล็กเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้า คูณ แปดสิบสามจุดเก้า คูณ หกสิบเอ็ดจุดห้า มิลลิเมตร แล้วก็มีน้ำหนักที่เบาเพียงแค่ สองร้อยสี่สิบสอง กรัมเท่านั้น และด้วยการใช้งานโดยใช้ฟิล์ม Polaroid Go Instant ฟิล์มลอย และใช้งานทางยาวโฟกัส ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง มิลลิเมตร เหมาะกับการถ่าย portrait และถ่ายภาพแบบเซลฟี่ โดยที่สามารถตั้งค่าโหมดตั้งเวลาได้ พร้อมทั้งมีแฟลชในตัว และสำหรับการใช้งานแบตเตอรี่ High Performance Lithium Ion Battery ที่สามารถชาร์จผ่านอุปกรณ์ Micro ยู เอส บี ได้ครับ โดยราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ตัวที่ สี่ กล้อง Polaroid Now Plus Instant Camera สำหรับกล้อง Polaroid Now Plus Instant Camera ที่มีการต่อยอดจากซีรีส์ Now ที่มีการอัปเกรดฟีเจอร์ใหม่ๆมาให้ได้ใช้งานมากยิ่งขึ้น โดยที่ Polaroid Now Plus เนี่ยครับมีการออกแบบดีไซน์ที่คล้ายกับรุ่นก่อน และมีสีให้เลือกมากถึง สาม สีด้วยกัน แล้วก็เพิ่มการใช้งานความสามารถในการเชื่อมต่อเข้ากับมือถือผ่านแอปพลิเคชัน Polaroid โดยที่สามารถควบคุมค่า Shutter Speed และค่า Aperture ได้อีกด้วยนะครับ รวมไปถึงมาพร้อมกับโหมดใหม่อย่าง Light Painting เป็นการถ่ายรูปแบบ Long Exposure และสำหรับเลนส์ของกล้องที่มาให้มากถึง สอง ตัว ภาพที่ออกมาจึงมีความคมชัด และให้รายละเอียดที่ครบครัน สำหรับการใช้งานแม้แต่ในพื้นที่แสงน้อยก็สามารถถ่ายได้ เพราะมาพร้อมกับแฟลชในตัว แล้วก็สามารถถ่ายภาพได้สูงสุดถึง สิบห้า ม้วนฟิล์ม สำหรับการใช้งานในการถ่ายรูปแบบฉบับนักท่องเที่ยว หรือนักเดินทางที่ต้องการถ่ายภาพได้ด้วยตัวเอง สะดวกและเพิ่มการใช้งานที่สามารถ set timer ได้ เก้า วินาทีก่อนถ่ายได้ ต้องจัดตัวนี้เลยครับ ถือว่าตอบโจทย์ในการใช้งานมากๆเลยครับ โดยกล้องตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวที่ สาม กล้อง Kodak Instant Print สำหรับแบรนด์ดัง Kodak ที่มาพร้อมกับการใช้งานความละเอียดสูงถึง สิบ ล้านพิกเซล มีดีไซน์สวยทันสมัยตอบโจทย์สำหรับคนยุคใหม่ และมีขนาดกระทัดรัดพกพาง่าย มาพร้อมกับหน้าจอ แอล ซี ดี ที่สามารถดูก่อนถ่ายภาพได้สะดวก พร้อมทั้งเซ็นเซอร์ตรวจจับแสงและยังสามารถใช้งานแฟลชได้โดยอัตโนมัติที่มาพร้อมกับกล้องในตัว หากแสงน้อยก็ยังได้รูปออกมาสวยๆ ได้แบบไม่ต้องกังวลใจเลย อีกทั้งยังสามารถปรับการตั้งค่าเวลาถ่ายรูปได้ถึง สาม วินาที และ สิบ วินาที สามารถพิมพ์ภาพได้สูงสุดถึง สี่สิบ แผ่นเลยทีเดียวครับ ในส่วนของการจัดเก็บรูปภาพก็ง่าย สามารถบันทึกภาพถ่ายลงในการ์ด Micro เอส ดี หากใครเป็นสายเดินทางคนเดียว เน้นพกพาง่าย สามารถตั้งค่าถ่ายได้ด้วยตัวเอง ก็ต้องเริ่มจากกล้องตัวนี้เลยครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น สองร้อยสามสิบสี่ บาท ตัวที่ สอง กล้อง Leica sofort กล้องแบรนด์ดังอย่างกล้อง Leica sofort ที่มาพร้อมกับสเปคที่ออกแบบมาไว้ใช้งานในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นการปรับระยะโฟกัส เพราะมีโหมด macro มาให้ในตัว และสามารถถ่ายภาพในระยะไกลได้สูงสุดถึง สามสิบ เซนติเมตร และหากพูดถึงความเร็วของชัตเตอร์มาพร้อมกับความเร็วสูงสุด หนึ่งต่อ สี่ร้อย และสำหรับรุ่นนี้สามารถตั้งค่าเวลาถ่ายได้อีกด้วย สะดวกและใช้งานง่ายมากๆ สำหรับรูรับแสงจะอยู่ที่ เอฟ สิบสองจุดเจ็ด ขนาดเดียว เหมาะกับการถ่ายภาพที่ต้องการใช้แสงบอกเลยว่ารุ่นนี้นอกจากจะเหมาะสำหรับสายเดินทางแล้ว ยังสามารถใช้งานเป็นพ็อปเป็นอุปกรณ์ accessory เสริมเก๋ๆได้อีกด้วยครับ โดยสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท แล้วก็ตัวที่ หนึ่ง กล้อง Polaroid Snap Touch เป็นกล้องที่มาพร้อมกับความทันสมัยของกล้อง Polaroid Snap Touch มาพร้อมกับความละเอียดที่มาให้ถึง สิบ ล้านพิกเซล ให้ภาพที่สวยงาม ออกแบบมาพร้อมสติกเกอร์ใส่กรอบ อีกทั้งมีหน้าจอแสดงผลสำหรับการมองภาพให้ใช้งานได้อย่างสะดวก และด้วยรูปแบบดีไซน์ของกล้องที่ทันสมัย ทรงสวย และสำหรับประเภทของกระดาษฟิล์ม ภาพของรุ่นนี้ใช้งานประเภท Zero Ink ที่เป็นการพิมพ์แบบไม่ต้องใช้หมึกพิมพ์จากเครื่องพิมพ์ และสำหรับการใช้งานแจ้งสถานะมีอยู่ สาม ดวงในการบอกสถานะของแบตเตอรี่กระดาษ แล้วก็ micro เอส ดี card สำหรับใครที่ต้องการมองหากล้องโพลารอยด์ในปี สองพันยี่สิบสาม รูปทรงดีไซน์ทันสมัยใช้งานง่าย พร้อมทั้งแสดงสถานะของการใช้งานต้องเริ่มจากรุ่นนี้เลยครับ โดยราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ สิบ อันดับกล้องโพลารอยด์ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ต้องบอกไว้อย่างนี้เลยนะครับว่ากล้องโพลารอยด์นั้นนะครับในแต่ละรุ่นนั้นมีฟังก์ชันที่แตกต่างกันนะครับ แต่ว่าทุกรุ่นนั้นถ่ายรูปออกมาต้องสวยแน่นอนเลยนะครับ อีกทั้งแต่ละตัวนั้นยังเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการถ่ายภาพเก๋ๆนะครับ หรือว่าเป็นพ็อปติดตัวได้สบายๆเลยนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ ผมเอ DAONUEA Channel ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม สวัสดีครับ